ห้องนี้อะไรบลัด21เต็ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเอาโต๊ะยัดใส่ตู้เย็นอีกเคี้ยฮะ เฮ้ยกูเล่นด้วยดิ
มึงก็รีบๆเล่นเนอะเข้าเถอะ
เฮ้ยลืม save เออยังทันอยู่ บันทึกและออกนี่ไง yes ชื่อ save ว่าโอโล กัน
กัน
ทำไมกูต้องชื่อว่าโอโลด้วยวะ
เพราะมึงอู้
ฟีฟ่า กูก็ต้องชื่อโอโล Pb กูก็ต้องชื่อว่าโอโล
เล่นห้องที่53เลย
874ห้อง53
ไม่ใช่ เซิร์ฟที่สอง
อะไรวะ
ชื่อสองอะไรบ่รู้บะ216ห้องที่53น่าจะเต็มแล้วนะเซิร์ฟอะห้องด้วย ถ้าห้องไม่เต็มแล้วก็เซิร์ฟไม่เต็มก็บุญหัวมึงแล้ว
คนอย่างกูไว้คุณเยอะ แต่แม่งเข้าทีไรแม่งไม่เคยมี
โอบะโอนักหาปอทุก